พื้นที่ป่า ในแต่ละแห่งนะครับ เขาจะมีความอุดมสมบูรณ์ ในชั้นดินเนี่ยค่อนข้างมาก เนื่องจาก เวลาที่ใบไม้กิ่งไม้ร่วงหล่นลงมาทับถมกันนะครับ ใบไม้ และกิ่งไม้เหล่านี้นะครับ จะถูกย่อยสลาย เพราะว่าในชั้นดินเนี่ยในหน้าดินจะมีจุลชีพเล็กๆพวกกิ้งกือ ไส้เดือน เชื้อราต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ย จะเป็น เครื่องย่อยอย่างดีเลย ซึ่ง ใบไม้กิ่งไม้เหล่านี้แหละครับที่เราเรียกว่าอินทรีย์วัตถุ เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะกลายเป็นฮิวมัส ให้กับต้นไม้ต้นพืช นะครับ ได้ดูดกิน ไปหล่อเลี้ยง ลำต้นกิ่งก้านและใบได้เป็นอย่างดีนะครับ ดิน ในแทบจะทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินเหนียว หรือดินที่อยู่บนภูเขาแม้กระทั่งหิน ก็จะมีธาตุอาหาร อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าได้ ใบไม้กิ่งไม้ใบหญ้าเศษวัชพืชต่างๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ ให้กับหน้าดิน ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้ว ฮิวมัสเหล่านี้นะครับก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับจำนวนมาก ให้กับต้นไม้ต้นพืชให้กับดินนะครับ ดินก็จะกลับมามีชีวิต ซึ่งจะสามารถ สร้างชีวิตให้กับ ต้นไม้ ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือผู้สร้างชีวิตใหม่ ลักษณะของป่า ที่มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นนะครับ บริเวณที่เป็นป่าแบบนี้ เขาก็จะมี ความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศของเขาพอสมควร แม้ว่าจะเป็นป่าปลูกก็ตามนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะถูกสะสม อยู่บนพื้นดินนะครับ ใบไม้ กิ่งไม้ที่ร่วงหล่นลงมาในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย จะย่อยสลายนะครับ การย่อยสลายเนี่ยสำคัญที่สุด ก็คือจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน ที่เราต้อง พูดคุยกันเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในดินเนี่ย เพราะว่า จุลินทรีย์นี่ คือสิ่งที่ก่อสร้างชีวิต ในทุกสรรพสิ่งเลยนะครับ รวมทั้ง สัตว์ขนาดเล็กนะครับ จุลชีพขนาดเล็กที่อยู่บนผิวดินเนี่ย เขาจะพึ่งพาอาศัยกันครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้น ในระบบธรรมชาติ ที่ กำหนดให้นะครับ มีความลงตัว ในการอยู่ร่วมกัน นะครับ เมื่อมีความชื้นพอเหมาะ จุลชีพต่างๆเนี่ย ก็จะย่อยสลายใบไม้ใบหญ้า กิ่งไม้ต่างๆเนี่ย โดยอาศัยจุลินทรีย์นะครับ ประกอบด้วยช่วยกัน ธาตุต่างๆนะครับก็จะถูกย่อยสลาย ให้เป็นอาหารของพืชได้ พืชที่อยู่ในป่าแห่งนี้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์จาก การย่อยสลายโดยจุลินทรีย์และ สัตว์ขนาดเล็กหน้าดิน มันจะเป็นระบบ วงจรชีวิตที่ ครบวงจรนะครับที่ช่วยสร้างชีวิต ให้กับต้นพืช ได้เติบโตขึ้นนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ใส่ปุ๋ย อะไรเลยก็ตาม สิ่งเหล่านี้แหละครับที่อยู่บนพื้นดินเนี่ย จะมีธาตุอาหารครบทุกชนิด ซึ่งเกิดจากการย่อยสลายนะครับ แม้ว่า ไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศก็เช่นเดียวกัน ซึ่งมีปริมาณมากก็จริงอยู่นะครับแต่พืชไม่สามารถที่จะ ตึงไนโตรเจนเพื่อที่จะเอามาใช้ หล่อเลี้ยงลำต้นได้นะครับจะต้องมีจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ช่วยดึงไนโตรเจน ลงมาในดินนะครับแล้วก็ย่อยสลายโดยจุลชีพต่างๆนะครับโดยเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ ให้เป็นธาตุที่ พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าลำพัง ไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศ ที่อยู่ในปริมาณมากๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ เป็นอาหารให้กับพืชได้ถ้ายังไม่ได้ถูก ย่อยสลายหรือแปลงสภาพนะครับ เรื่องจุลินทรีย์นี่สำคัญนะครับ อยากให้เพื่อนๆ ได้ศึกษาหาความรู้ นะครับจะได้ เข้าใจในระบบ จุลินทรีย์นะครับ ตามธรรมชาติเนี่ยว่ามีความสำคัญอย่างไร ถ้าเรามี ผืนดินนะครับที่ปลูกป่าได้แบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะสร้างปุ๋ยได้จากผืนป่านี้นะครับไม่ยากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรอินทรีย์ หรือปุ๋ยประเภท จุลินทรีย์ สามารถที่จะ สร้าง ปุ๋ยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ และสามารถเอาไปเลี้ยง เอาไปปลูกต้นไม้ต้นผักต้นพืช ได้เป็นอย่างดีนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมี ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีนะครับ พวกหนอนตะขาบต่างๆพวกนี้แหละครับ สัตว์ที่หากินหน้าดินเหล่านี้เนี่ยจะเป็น โรงงานผลิตปุ๋ยให้กับ ดินนะครับดินก็จะกลับมามีชีวิตได้ อย่างเช่น ที่สวนป่าแห่งนี้นะครับ ดินของ สวนป่าแห่งนี้เนี่ยมีชีวิต มีชีวาอย่างมาก เพราะว่ามีสัตว์หน้าดินจำนวนมากมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่มหาศาล ต้นไม้ใบหญ้าที่ตกลงมาปกคลุมเขาเนี่ย เมื่อได้ จุลินทรีย์และสัตว์ที่หากินหน้าดินเนี่ยก็จะช่วยย่อย สลายนะครับ ใบไม้เหล่านี้ให้เป็นปุ๋ยให้เป็นธาตุอาหารกลับคืนสู่ดิน นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ของการปลูกป่า โดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นป่าแห่งนี้20 กว่าปีแล้วครับไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ทำให้ดินมีชีวิตได้ ในดิน ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆร่วมกันนะครับ ต่างคนต่างอยู่นี่ก็จะ ไม่ครบองค์ประกอบของระบบนิเวศ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ต้อง ศึกษาสิ่งเหล่านี้นะครับ งดใช้ปุ๋ยเคมีงดใช้ยาฆ่าแมลง ก็จะช่วยรักษา สัตว์เล็กๆที่อยู่หน้าดิน ให้มีชีวิต แล้วก็ย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุ ย่อยสลายใบไม้กิ่งไม้ ให้กลับมาเป็น ธาตุอาหารให้กับดินอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็จะปลูกพืชได้ มีความงอกงาม อุดมสมบูรณ์ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำลาย จุลินทรีย์ สัตว์ที่หากินอยู่หน้าดินแล้วเนี่ย การปลูกพืชผักต่างๆของเราเนี่ยก็จะ ไม่ได้รับผลประโยชน์ ไม่เติบโตเท่าที่ควร ดินเป็นสิ่งสำคัญครับ ต้องทำให้ดินมีชีวิตโดยการไม่ทำลายจุลินทรีย์ และสัตว์ที่หากินอยู่หน้าดินนะครับ